หัวข้อ 1.7 การเปลี่ยนฐาน log มีสมบัติของ log ที่เราจะใช้สำหรับการเปลี่ยนฐาน บอกว่า log x ฐาน b เราสามารถเปลี่ยนเป็น log x ฐาน a หารด้วย log b ฐาน a เห็นไหมคะ เราเอาฐาน a เข้ามาช่วยนะคะ เพื่อที่จะเปลี่ยนให้เป็นฐานเดียวกันนั่นเอง จากสมบัตินะนักเรียนจำให้ดีนะคะ จาก log x ที่ฐาน b เราจะกลายเป็น log x เปลี่ยนเป็นฐาน a แล้วก็ถูกหารด้วย log b ฐาน a คราวนี้เรามาดูมารู้จักกับ log ที่เราจะนำไปใช้ประโยชน์ เราเรียกว่า log ฐาน e นะคะ e นี้เป็นจำนวนที่นักคณิตศาสตร์คิดขึ้นนะคะ โดยเป็นจำนวนอัตตกยะมีค่าประมาณ 2.7182818 นะคะ เรามีสิ่งที่น่าสนใจก็คือนักคณิตศาสตร์สามารถที่จะใช้ log x ฐาน e ในการคำนวณ โดย log x ฐาน e เราจะมีสัญลักษณ์ตัวใหม่นะคะ ใช้คำว่า ln x ก็เป็นการบอกเลยว่าถ้าเขียน ln คือ ln หมายถึง log ฐาน e นั่นเอง เพราะฉะนั้นเวลาถ้าพูดถึง ln x นักเรียนสามารถที่จะใช้หลักของการเปลี่ยนฐาน log เป็น log x หาร log e ซึ่งการไม่ใส่เลขฐาน log กำกับ ก็คือ log ฐานอะไรนั่นเองคะ ฐาน 10 ถูกต้องแล้วค่ะ คราวนี้เรามาดูว่านักคณิตศาสตร์ได้ทำการหาค่า log e ฐาน 10 นะคะ คือ log 2.718 จะมีค่าอยู่ประมาณ 0.4343 ทำให้เรานำไปหาค่าของ log ได้ และ ln e หมายถึง log ฐานอะไรคะนักเรียน ฐาน e ซึ่ง log e ฐาน e ก็คืออะไรนั่นเองคะ คือ 1 ให้นักเรียนจำไว้นะคะ ถ้าโจทย์พูดถึง ln e จะมีค่าเท่ากับ 1 นั่นเอง สำหรับแบบฝึก 1.7 นะคะ ก็จะเป็นการนำสมบัติของ log มาหลากหลายในการหาค่า เรามาดูข้อ 1 กำหนด log 5 ฐาน 6 เท่ากับ p โจทย์ให้หาค่า log 5 แต่ฐาน 36 นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะอาศัยสมบัติของ log ในข้อที่เราจะเปลี่ยนฐาน log เห็นไหมคะ เพราะนั้นเรามีฐานคือฐาน 6 แต่นักเรียนต้องมองก่อนว่า 36 มันสัมพันธ์กับ 6 อย่างไร เราสามารถเปลี่ยน 36 เป็นอะไรได้คะ 6 กำลัง 2 นั่นหมายความว่าสมบัติ log m ฐาน a กำลัง k เท่ากับเศษ 1 ส่วน k log m ฐาน a ทำให้เราเตะ 2 เลขชี้ของ 6 มาด้านหน้า log เป็นเศษ 1 ส่วน 2 log 6 ฐาน 5 ซึ่ง log 6 ฐาน 5 โจทย์กำหนดให้เป็น p นักเรียนก็แทนค่าก็จะได้คำตอบนั่นเองค่ะ มาดูแบบฝึกในข้อ 3 ค่า log e นะคะ 0.4343 log 7.2 0.8573 แล้วก็ log 3.24 คือ 0.5105 การหาค่า ln 72 นักเรียนจะต้องรู้ว่า ln คือ log ฐานอะไรคะ ฐาน e เพราะนั้น ln x คือ log x ฐาน e ใช้การเปลี่ยนฐาน log เปลี่ยนให้เป็นฐาน 10 ก็จะได้ว่า log x หาร log e เพราะนั้นลองมาดูสิคะว่า ln 72 เราก็จะเปลี่ยนเป็น log 72 หาร log e แต่จาก 1.6 เราไม่สามารถที่จะเอาค่า log 72 มาตอบ นักเรียนจะต้องทำให้อยู่ในรูปอะไรคะ n 0คูณ 10 กำลัง n เพราะนั้น 72 นักเรียนต้องเปลี่ยนเป็น 7.2 คูณ 10 กำลัง 1 และเลขชี้กำลังตัวนี้เป็น 1 และค่า log 7.2 คือ 0.8573 คำตอบตัวเศษก็เลยได้ 1.8573 ส่วนค่า log e นักเรียนได้ 0.4343 นักเรียนก็คงต้องกดเครื่องคิดเลขนะคะ ก็จะได้คำตอบค่าของ ln 72 นั่นเอง มาดูข้อ 4 โจทย์กำหนดค่า log 2 อันนี้คือฐาน 10 นะคะ log 3 ฐาน 10 log 2 ฐาน 10 เท่ากับ p เราไม่จำเป็นต้องอ่านฐานก็ได้นะคะ เป็นที่เข้าใจถ้าไม่มีเลขกำกับหรือไม่ได้อ่านคือ log ฐาน 10 log 3 เท่ากับ q และ log 5 เท่ากับ r นะคะ โจทย์ให้หา log 16 ฐาน 3 เพราะฉะนั้นนักเรียนก็เปลี่ยนนะคะ 16 ให้อยู่ในรูป log 2 ยกกำลัง 4 ฐาน 3 อันนี้ 16 ก็คือ 2 ยกกำลัง 4 ตามกฎสมบัติของ log นักเรียนสามารถที่จะดันเลขชี้กำลังเห็นไหมคะ log m กำลัง k ฐาน a ได้ k log m ฐาน a เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ดัน 4 มากลายเป็น log 2 ฐาน 3 แต่เราไม่มี log 2 ฐาน 3 เรามีแต่ log 2 และ log 3 เพราะนั้นสมบัติของการเปลี่ยนฐานนักเรียนก็เปลี่ยนเป็นฐาน 10 ได้ว่า log 2 หาร log 3 นักเรียนก็แทนค่า log 2 กับ log 3 ลงไปคำตอบก็เลยตอบ 4p ส่วน q นั่นเอง ข้อ 4 นะคะสำหรับข้อ 4.3 ให้เหลือเงื่อนไขแค่ log 2 เท่ากับ p log 3 เท่ากับ q เรามาดูการหาค่า log 6 ฐาน 5 นะคะ เราก็ใช้หลักของการเปลี่ยนฐาน log โดยเปลี่ยนเป็น log 6 ฐาน 10 หารด้วย log 5 นะคะ ทีนี้ log 6 ในเมื่อโจทย์กำหนด log 2 กับ log 3 มาโอเค เราใช้สมบัติ log อะไรคะ log ผลคูณนะคะ ก็คือ log mn เพราะนั้น 6 ก็คือ2คูณ3 เพราะนั้น log 6 ก็เลยเป็น log 2 บวก log 3 โอเคไหมคะ ส่วน log 5 เราไม่สามารถที่จะหาค่าได้ เพราะสิ่งที่โจทย์กำหนดคือ log 2 กับ log 3 แต่จริงๆจำไว้เลยนะคะ ถ้ามี log 2 นักเรียนจะสามารถหา log 5 ได้เสมอ เพราะมันคือ 1 ลบ log 2 มาอย่างไรคะ ก็เพราะว่า 5 คือ 10 หาร 2 เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเราใช้ log ผลหารเป็น log ลบ log นั่นเอง เราก็พบว่า log 5 ก็คือ log 10 ลบ log 2 แต่นี่คือ log ฐานอะไรคะ ฐาน 10 ซึ่ง log ฐาน 10 คือ 1 นั่นเอง จำไว้นะคะ log 5 เราสามารถหาได้ถ้าเรารู้อะไรคะ log 2 ในทางกลับกัน ถ้านักเรียนรู้ log 5 นักเรียนก็สามารถหา log 2 ได้ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็แทนค่า log 2 log 3 ด้วย PQ และ log 5 ด้วย 1 ลบ log 2 ก็คือ 1 ลบ p นั่นเอง สำหรับโจทย์ข้อ 5 นะคะ โจทย์กำหนดค่าประมาณของ log 2 0.3010 และค่าประมาณของ log 3 0.4771 นี่คือ log ฐาน 10 นะคะ 5.1 โจทย์ให้หา ln 15 นักเรียนก็ใช้สมบัติของ log ln คือ log ฐาน e ใช่ไหมคะ นักเรียนก็เปลี่ยนเป็นฐาน 10 ln x ก็คือ log x หาร log e นะคะ จริงๆแล้ว log e คือเลขที่เขาบอกให้นะคะ ก็คือ 0. อะไรคะ 4343 แต่ก่อนอื่นเราจะต้องเปลี่ยน ln 15 ซะก่อนเป็นอะไรคะ log 15 หาร log e แต่ log 15 คือ log 3คูณ5โดยใช้สมบัติ log ผลคูณเป็น log บวก log นั้นหมายความว่า log 3คูณ5นักเรียนเปลี่ยนเป็นอะไรคะ log 3บวก log 5แต่โจทย์ไม่ได้กำหนด log 5แต่โจทย์กำหนดอะไรคะ log 2อย่างที่เคยบอกเราสามารถหา log 5ได้เพราะโจทย์ให้ log 2ก็คือ1ลบ log 2นั่นเองเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ใช้สมบัติ 3-4 ข้อนี้ในการหาค่า log 15ด้วยเปลี่ยนเป็น log 3บวก log 5แต่เปลี่ยน log 5เป็น1ลบ log 2แล้วก็หารด้วย log e นะคะ log 3 log 2นักเรียนก็แทนค่าด้วยตัวเลขที่โจทย์กำหนดแล้วก็กดเครื่องนะคะอันนี้ให้รู้วิธีการหาค่าแต่การคิดเลขเราคงใช้เครื่องคิดเลขช่วยก็จะได้คำตอบของ ln 15